คุณหมอปิติ หมอปิติ หมอปิติ
คุณหมอปิติ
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 สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ปิติรุจนเวชศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทาง
คลอดลูกเจ็บกว่า ชิวจริงอันนี้จากใจ
สวยมาก
เป๊ะเวอร์
นิ่มมากแผลดีมาก
แผลสวย
แผลเราเล็กแค่นี้
การผ่าตัดของเราคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรก และเราใช้เทคนิคการผ่าตัดและอุปกรณ์การผ่าตัดที่ได้มาตรฐาน
มันใหญ่แบบว่าทรงคล้อยธรรมชาติ
ไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะ
ปวดน้อยมาก
เจ็บน้อยมากคือแทบไม่เจ็บเลย
ตื่นมาก็แค่รู้สึกตึง
2 ชั่วโมงก็เดินเข้าห้องน้ำได้เลย พักแค่ 1 วันแล้วก็อีกวันนึงก็ขับรถได้ปกติ
ประมาณ 3 วันค่ะ ก็เริ่มกลับไปทำงานได้
ไม่ได้ลางานเลย
สู้ชีวิตมาก
เพื่อตอบโจทย์และช่วยแก้ปัญหาให้กับคนไข้ในแต่ละรายได้ตรงจุดที่สุด
สวยขึ้น
ประทับใจมากค่ะ ดีกว่าเดิมเยอะ
สวยตามที่ชอบๆ
เหมือนหน้าอกเราจริง
เด็กลงไหมคะ
เด็กลงมาก
เด็กลง
เสริมความมั่นใจ
มั่นใจได้เต็มร้อย มั่นใจมากขึ้น
มั่นใจยิ่งขึ้น
มั่นใจมากขึ้น ขอบคุณคุณหมอมาก
สุดยอดมาก คุณหมอ มือเบามากเลยไม่ช้ำเลย
หมอมือเบามากหมอใจดีมาก
ใจดีมากค่ะ
คุณหมอให้คำแนะนำละเอียดมาก
คุณหมอให้คำแนะนำดีมาก แล้วก็แบบใจเย็น
ที่เลือกที่เนี่ยพอรู้สึกเลยว่าคุณหมอคือแบบตั้งใจแล้วก็แบบใส่ใจเราจริง
ๆ ให้คำตอบเราได้ดี
ใส่ใจอย่างกับเราอ่ะเป็นลูกค้าคนเดียวของหมอทั้งที่คุณหมอมีลูกค้าแบบเยอะมาก
คุณหมอปิติดีมากๆค่ะ
วันใหม่สร้างได้ทุกวันที่วันใหม่คลินิก